Took the highs with the lows, I now I'm living my life and I'm doing just fine. Had a moment, I didn't know I now I'm taking my time and I'm doing just fine. Behind these doors, yeah, I can be
เดี๋ยววันนี้พาไปชมบ้านสวนสวยๆหลังนี้นะครับ ที่เราเห็นนะครับด้านหลังตรงด้านเนี่ยครับเป็นบ้านหลังใหญ่เลยนะครับ พื้นที่ใช้สอยเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบตารางเมตรนะครับผมสองห้องนอนสองห้องน้ำแล้วก็มีห้องครัวห้องโถงด้วยนะครับ พื้นที่จอดรถแล้วก็ต่อเติมได้อีกดัดแปลงได้หลากหลายเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าชมด้านในนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะให้ชมบริเวณโซนด้านหน้าก่อนนะครับของบ้านหลังนี้นะครับ บ้านหลังเนี่ยเขาตั้งใจปลูกเป็นบ้านสวนนะครับ แล้วก็อันเนี้ยครับจะอยู่ในเขตของเทศบาลจอมพลด้วยนะครับผมเราสามารถขอถังขยะได้นะครับผมแล้วก็มีการดูแลนะครับจากเทศบาลนะครับ ขึ้นอยู่กับตำบลจอมบึงอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับ ก็เนื้อที่ทั้งหมดนะครับที่เราเห็นนะครับ เนื้อที่หนึ่งไร่พร้อมบ้าน แล้วก็เจ้าของเนี่ยเขาเป็นคนที่อยากจะมาปลูกต้นไม้นะครับแล้วก็เริ่มมาปลูกต้นไม้ที่นี่ที่แรกเลยนะครับ แต่ขนาดคนที่ปลูกต้นไม้ที่นี่ที่แรกครับเขายังทำออกมาได้ดีแบบนี้เลยนะครับ โห เห็นแล้วแบบดูดีมากนะครับผม อ่าแล้วก็ในเรื่องของเพื่อนบ้านเนี่ยสบายใจได้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะเปลี่ยวนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับว่าตรงด้านเนี่ยเรามีเพื่อนบ้านด้วยนะครับ ด้านข้างนี้อันนี้ก็เพื่อนบ้านนะครับ ฝั่งตรงข้ามฝั่งเยื้องๆกัน ก็มีเพื่อนบ้านกันหมดเลยนะครับผมแล้วก็ตรงถนนหน้าบ้านเนี่ยตอนนี้คุณจะเห็นว่าเป็นถนนหินคลุกใช่ไหมครับ แต่ว่าตอนเนี้ยเข้าแผนพัฒนาแล้วนะครับ เตรียมตัวจะเป็นคอนกรีตนะครับ ก็งบประมาณเนี่ยน่าจะประมาณสักปีหน้านะครับผมถนนนี้กว้างอยู่ราวประมาณ เจ็ดถึงแปด เมตรเลยนะครับผมเทศบาลเขาก็มาจัดการเข้างบประมาณให้นะครับ ผู้ใหญ่บ้านเขาประสานงานไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมข้างหน้าปากซอยมีร้านค้าด้วยออกไปนะครับ ตรงถนนเส้นทางหลวงชนบทนะครับ ประมาณราวๆสัก สามสี่ร้อย เมตรนะครับ ก็ถึงแล้วนะครับ มีร้านค้าอยู่แล้วก็หลายร้านด้วยนะครับ แถวนี้แนวเขตครับ ล้อมรั้วให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้แปลงที่ดินเป็นโฉนดนะครับครุฑแดงพร้อมโอนให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ในเรื่องสาธารณูปโภคต่างๆนะครับ มีครบครับไฟฟ้าน้ำประปานะครับ แล้วก็อินเทอร์เน็ตนะครับ เพราะว่าบ้านหลังเนี้ยเขาจะมีกล้องวงจรปิดด้วยนะครับ ผมเผื่อใครที่อยากจะใช้เป็นสถานที่พักผ่อนนะครับ ไม่ได้อยู่ประจำไปไปมาก็สามารถเปิดอินเทอร์เน็ตได้นะครับเนี่ยตรงโซนเนี่ยครับเขาจะมีปลูกต้นนกยูงฝรั่งเอาไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอีกหน่อยนึงครับเขาจะโตให้ร่มเงาได้ได้ดีเลยทีเดียวตรงด้านเนี่ยก็จะเป็นสนามหญ้าแล้วก็มีหูกระจง ผมบอกได้เลยนะครับว่าหูกระจงเนี่ยควรจะปลูกให้ไกลบ้านนะครับ เหมือนอย่างบ้านหลังนี้ครับเขาก็มาปลูกบริเวณโซนด้านหน้าเลยนะครับ ผมแล้วก็ตรงด้านเนี่ยเขาจะเปิดเป็นสนามหญ้าเอาไว้นะครับ แล้วก็ตรงเนี่ยก็จะมีกระท่อมกระต๊อบเล็ก ๆ เอาไว้สำหรับพักผ่อนอยู่ในสวนนะครับ แปลงเนี่ยเขาจะหันหน้าไปทางด้านฝั่งทิศเหนือนะครับ ทางด้านนี้คือทิศเหนือนะครับ แล้วดูสิครับเขาปลูกนะครับ มีไม้ขนุนด้วย แล้วก็ น่าจะเป็นพยุงหรือเปล่าไม่แน่ใจมีหมากนะครับผมแล้วก็ในเนี้ยก็จะมีพวกกล้วยต่างๆนานาแปลงนี้นะครับต้องบอกว่าเดิมทีมันเป็นเนินอยู่แล้วใช่ไหมครับเจ้าของเขามาปรับถมเพิ่มนะครับแล้วก็สามารถที่จะมาปลูกต้นไม้ได้อย่างเงี้ยครับก็เอาดินที่ปลูกต้นไม้แล้วต้นไม้โตดีเนี่ยครับมาปลูกมันก็เลยได้งามแบบอย่างนี้เลยนะครับดูสิครับหน้าบ้านไม้ประดับร่มรื่นเลยนะครับผมมาอันนี้คือฝั่งขวาของตัวบ้านถ้าเกิดเราหันหน้าเข้ามานะครับในสวนส่วนบริเวณส่วนนี้นะครับอันนี้คือฝั่งซ้ายถ้าหันหน้าเข้าหาตัวบ้านนะครับเขาจะมีพื้นที่จอดรถนะครับบอกได้เลยว่าพื้นที่โรงจอดรถเนี่ยสามารถจอดรถได้สองคันอันนี้เป็นพื้นที่จอดรถด้านนอกนะครับผมโหลมเย็นสบายเย็นสบายไหมก๊อต สบายเนาะอืมทีมงานกำลังบินโดรนให้ด้วยนะครับเผื่อเดี๋ยวมีภาพสวยๆจากภาพมุมถ่ายทางอากาศให้ลูกค้าดูด้วยจะได้เห็นว่าอ๋อแถวนี้ดีจังมีบ้านหลายหลังคาเรือนนะครับผมมาเดี๋ยวต่อจากโรงจอดรถเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันนะครับผม อ่าใครเห็นเลขทะเบียนรถผมแล้วอย่าไปซื้อหวยตามนะมันออกหลายงวดแล้ว <laughs> เดี๋ยวไม่ออกมาเลยยุ่งเลยโอเคทีนี้ครับอันเนี้ยครับ คือ ส่วนของฝั่งซ้ายมือของตัวบ้านนะครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปบนตัวบ้านเลยนะครับตรงด้านเนี่ยก็จะปลูกไม้เยอะนิดนึงนะครับมีหลากหลายเลยนะครับอันนี้ก็มีมะม่วงด้วยนะครับแล้วก็มีมะม่วงหาวมะนาวโหซึ่งเขาก็ออกลูกออกผลนะครับให้เราได้กินแล้วแล้วก็จะมีต้นลีลาวดีที่ปลูกข้างโรงจอดรถนะครับผมทางด้านส่วนเนี่ยทิศเนี่ยคือทิศตะวันออกนะครับแดดกำลังอ้อมมานะครับกำลังเห็นไหมครับว่ามันจะมีเงา มีแสงอยู่ทางด้านฝั่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นคือต่อไปเนี่ยส่วนหลังเนี่ยผมว่ามันร่มรื่นทีเดียวนะครับดูแลเนี่ยต้องบอกว่าดูแลง่ายครับไม่ไม่ยุ่งยากเลยนะครับเนี่ยครับต้นมะม่วงหาวมะนาวโหครับเขาก็ดูแบบสวยสดงดงามดีอย่างนี้เลยนะครับผมอ่าประมาณนี้ โตดีเนาะดูดีดูดีดูดี ประมาณนี้ อ่าแล้วก็มีต้นมะพร้าวนะครับที่ปลูกบริเวณโดยรอบนะครับแบบนี้เลย แล้วก็มีต้นกล้วยด้วยอะไรด้วย ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวบ้านกันนะครับตอนนี้เราอยู่ที่สวนคือตามรูปแบบผังของเขาอะดูง่ายมากเลยเขาทำเป็นทาง ถนนหินคลุกนะครับตรงกลางเข้ามาตัวบ้านคุณสามารถจอดรถได้ตั้งแต่โรงจอดรถหรือไม่ก็คุณมาจอดรถที่ในตัวบ้านเพราะว่าเขาก็จะมีโรงอาคารอีกอันหนึ่งที่ติดกับตัวบ้านเลยนะครับสามารถที่จอดรถด้านในเหมือนอย่างณปัจจุบันนี้นะครับผมเข้ามาแล้วสองฝั่งซ้ายขวาเนี่ยก็จะเป็นสวนแล้วก็บ้านเนี่ยจะปลูกเอ่อเกือบไปถึงด้านท้ายแต่ไม่ท้ายทีเดียวเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีสวนที่สามารถเดินบริเวณด้านหลังไปได้อีกนะครับเดี๋ยวผมจะพาทะลุเดินไปด้านหลังอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้เห็นบริเวณโดยรอบก่อนนะครับอ่าเราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าตรงนั้นครับจะมีรั้วตะข่ายนะครับผมเพราะว่าเขากันพวกสุนัขเข้ามานะครับเขาจะกันเป็นรั้วตะข่ายเอาไว้นะครับ เนี่ยครับบ้านหนึ่งร้อยหกสิบตารางเมตรหลังใหญ่มากเดี๋ยวพาเข้าไปดูด้านในครับ เนี่ยครับถ้าเกิดเราอยู่หน้าบ้านสิ่งที่เราจะได้เห็นหน้าบ้านคือแบบนี้เลยเห็นไหมครับซ้ายขวาบอกได้เลยครับร่มตลอดทั้งวันแน่ถ้าเกิดว่าต้นไม้โตทันแล้วนะครับผมเพราะว่าของเราหันหน้าทางด้านฝั่งทิศเหนือครับ เนี่ยครับของกินต่างๆไม้ประดับก็มีไม้ยืนต้นก็มีนะครับผม แล้วก็เนี่ยครับเพื่อนบ้าน ดูแลวปลอดภัยเนาะอันนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับอยากได้แบบว่าแนวมีเพื่อนบ้านดูอยู่แล้วปลอดภัยนะครับหรือว่าจะเป็นบ้านพักตากอากาศก็ได้แล้วดูต้นน้ำเต้าต้นของเขาครับเนี่ยครับผมโอ้โห คืองามดีมากนะครับทั้งดูแลดีทั้งดินดีด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาไปในส่วนของตัวบ้านกันนะครับตัวบ้านเนี่ยข้างหน้าเนี่ยเขาจะมีลานระเบียงเล็กๆนะครับเอาไว้นะครับไว้เวลามานั่งพักผ่อนหน้าบ้านนะครับ ลมโชยนะครับต้องบอกว่าบ้านหลังเนี่ยเขาสร้างตามหลักของฮวงจุ้ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ข้างในลมไหลโฟลว์ดีมากนะครับผม มาดูส่วนแรกเลยครับก่อนที่จะเข้าตัวบ้านครับส่วนที่เขารถมาจอดนะครับซึ่งส่วนเนี่ยเขาก็เทพื้นข้างล่างเป็นพื้นปูนแล้วก็ปูกระเบื้องเอาไว้ด้วยนะครับเป็นกระเบื้องคอตโต้เลยนะครับผมแล้วก็รถเข้ามาจอด <laughs> แต่เอาเข้าจริงแล้วตรงนั้นเนี่ยเราสามารถใช้เป็นพื้นที่กิจกรรมต่างๆหรือว่าอยากจะทำเป็นส่วนของห้องมากขึ้นก็ได้แค่ปิดกั้นบางส่วนเอาไว้นะครับผมแต่ณปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะไว้ของบ้างนะครับจอดรถบ้างเนี่ยครับ เห็นแล้วแนวไหมครับข้างบนเขาจะเปิดโปร่งๆแบบนี้เอาไว้เนี่ยโอ้โหถ้าเกิดว่าใครจะมาดัดแปลงทำอย่างอื่นเนี่ยผมถือว่าสบายเลยนะเฉพาะพื้นที่ใช้สอยตรงด้านเนี่ยก็น่าจะปาเข้าไปสักเอ่อสามสิบสี่สิบตารางเมตรถึงจะได้นะครับอันนี้ถือว่าเยอะมากนะครับผม มาในส่วนนี้ถ้าเกิดว่าใครจะรถมาจอดตรงนี้ก็ได้จอดนอกบ้านก็ได้ถ้าจอดตรงเนี้ยเดินไกลนิดนึงแล้วก็เดินขึ้น บันไดไปตามนี้เลยนะครับตัวบ้านเนี่ยวัสดุเนี่ยมันจะเป็นอิฐมวลเบาด้วยมีอิฐบล็อกด้วยแล้วก็เป็นโครงสร้างเหล็กนะครับจะมีบางส่วนที่เขาใช้เป็นผนังสมาร์ทบอร์ดด้วยนะครับเพราะว่าเขาชอบลายของสมาร์ทบอร์ดนะครับก็เลยเอามาผสมผสานกันนะครับแล้วก็เล่นโทนสีเขียวๆแบบนี้ครับและบ้านหลังเนี่ยเป็นบ้านเลขที่สองหกศูนย์นะครับเขาก็เลยบอกว่าอุ้ยมันจะต้องมีต้นไม้ล้อมรอบบริเวณตัวบ้านด้วยแต่ไม่ทึบจนเกินไปเขาเลยปลูกเรียงตรงด้านนี้นะครับตอนนี้เราเห็นแต่แนวตรงทางด้านนี้จะไม่เห็นทางด้านที่อยู่ด้านหน้าใช่ไหมครับเดี๋ยวจะให้ดูในแต่ละห้องแต่ละห้องเนี่ยครับดูร่มรื่นนี่คือระเบียงหน้าบ้านที่ร่มรื่นมากนะครับแล้วดูสิครับโอ้ ใจอ่อนละทวยนะครับแบบนี้มา เดี๋ยวเข้าไปเยี่ยมในตัวบ้านกันนะครับในตัวบ้านเนี่ยบอกได้เลยว่าประตูหน้าบ้านเนี่ยผมชอบครับผมชอบอะไรที่แบบมันใหญ่ๆโตๆนะครับมาเราปิดประตูบ้านเข้าก่อนนะครับ อ่า นี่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  เราต้องจัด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 องค์ประกอบนิดนึงจัดองค์ประกอบนิดนึงอ่า คือ เนี่ยครับเป็นบานไม้บานเลื่อนแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นสองบานคู่นะครับพอเราจะเข้าบ้านเราก็เลื่อนขวาปื๊ด เลื่อนซ้ายโอ้ประตูอัตโนมัติหรือเปล่าเนี่ยขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากพี่เจ้าของบ้านครับน่ารักมากพี่เจ้าของบ้านนะครับพี่นัทนะครับใครสนใจบ้านพี่นัทก็ติดต่อเข้ามาดูนะครับแต่ขอแจ้งนัดล่วงหน้าสักหนึ่งวันนะครับตรงส่วนกลางส่วนนี้คือห้องโถงนะครับซึ่งห้องโถงเนี่ย มันใหญ่โตใหญ่โตมากนะครับเพราะว่าเฉพาะห้องโถงเนี่ยผมว่าไม่น้อยกว่าสี่สิบตารางเมตรเห็นจะได้นะครับอันนี้แบบคาดเดานะครับเพราะว่ามันกว้างประมาณสี่เมตรแล้วก็แนวยาวเนี่ยประมาณราวๆสัก แปดถึงสิบ เมตรนะครับผมในห้องส่วนเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็นสองส่วนอีกต่างหากนะครับเขาใช้วิธีการแบ่งแบบง่ายๆมากตรงส่วนเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่แบบว่าเพื่อนบ้านมาคุยกันผู้หลักผู้ใหญ่มานั่งคุยกันนะครับมีหน้าต่างโคตรงด้านนี้มีแอร์ให้นะครับผมแล้วก็ตรงด้านเนี้ยครับก็จะเห็นเขาจะมีระแนงไม้ใช่ไหมครับผมแต่ว่ามันไม่ใช่กั้นแค่แค่นี้นะเพราะว่าถ้าแบบเนี้ยมันก็จะเป็นรูปแบบว่ากั้นแล้วก็ยังมีความ โปร่งๆเป็นส่วนรวมอยู่ใช่ไหมครับแต่ถ้าอยากได้มีความเป็นส่วนตัวส่วนตัวนะครับเรานี่ครับมีมูลี่ซ่อนอยู่ตรงด้านนี้ เปิดมาขออนุญาตพี่เขาครับ อ่าเป็นม่านมูลี่แบบนี้ครับเราก็ดึงเข้ามาเลยนะครับอ่าผมดึงแค่นี้พอเพราะว่าผมถือแค่มือเดียวเดี๋ยวจะปิดให้เขาไม่ทันมันก็จะลูดปิดมาจนถึงตรงด้านนี้นะครับเสร็จแล้วปุ๊บอะแอร์ตัวเนี้ยเวลาที่เปิดมานะครับในห้องเนี่ยมันจะฉ่ำมากๆเลยนะครับผมโหคือ ในรายละเอียดต่างๆเล็กๆน้อยๆบ้านหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับผมมาเดี๋ยวเราจะปิดกลับ นี่แหละครับคือสาเหตุที่ผมไม่อยากเปิดสุดเพราะว่าเดี๋ยวพี่เจ้าของบ้านเราจะต้องมาช่วยปิด <laughs> โอเคน่ารักมากน่ารักมากครับผม แล้วก็เนี่ยครับตรงส่วนเนี่ยครับห้องโถงเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเขาจะมีอุปกรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อ safety cut นะครับแล้วก็เอ่อเป็นอินเทอร์เน็ตนะครับอยู่ตรงด้านนี้นะครับกล่องกล้องวงจรปิดต่างๆอยู่ในห้องนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นมุมดูทีวีนะครับมุมพระนะครับมุมโปรดปรานนะครับแล้วก็สามารถเป็นมุมที่นั่งทานข้าวตรงด้านนี้ได้ด้วยนะครับผม ครัวอยู่ด้านหลัง เดินออกมาปุ๊บมานั่งทานข้าวอยู่ตรงด้านนี้นะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆเผยไปทีละจุดทีละจุดนะครับอันนี้เห็นตรงด้านนี้ก่อนแล้วจำตรงส่วนเมื่อกี้ได้ไหมครับที่เราให้ดูต้นไม้ที่เขาปลูกนะครับบังแดดนะครับแล้วก็เชื่อตามหลักของฮวงจุ้ยมีต้นไม้หน้าบ้านเนี่ยครับถ้าเกิดมุมเนี่ยครับคุณก็จะได้เห็นประมาณนี้เลยอ่าคือเวลาที่เราอยู่ในห้องโถงนะครับเวลาเรานั่งออกไปอะครับมันเป็นการพักผ่อนด้วยคือได้มองส่วนของตัวเองด้วยนะครับอันนี้คือรูปแบบของเต็มๆเลยนะครับ พี่ไม่ต้องเกรงนะครับขอบคุณมากครับผม <laughs> มายังไม่จบครับส่วนหน้าเนี่ยคือถ้าเกิดเข้ามาเนี่ย บางทีผู้สูงอายุครับเราลองนึกถึงนะครับถ้าเกิดเข้ามาแล้วเนี่ยบางทีจะเดินเข้าไปข้างในข้างในลึกๆอย่างเงี้ย เหนื่อยนะครับผู้สูงอายุเดินไกลหน่อยก็เหนื่อยแล้วนะครับใช้ห้องนอนห้องแรกเลยนะครับเอามาเป็นห้องนี้เลยได้แต่ปัจจุบันอ่ะพี่เขาก็ไม่ได้ใช้นอนนะครับใช้ปรับเป็นมุมทำงานครับเพราะว่ามุมเนี่ยมันจะอยู่ทางด้านฝั่งทิศตะวันออกครับคือแบบร่มเข้ามาในบ้านเนี่ยต้องบอกว่าร่มแล้วดูตามเรื่องของหน้าตรงหน้าต่างเนี่ยเขามีให้สองด้านนะครับเพราะฉะนั้นคือลมจะไหลโฟมาตลอดเวลาเลยนะครับแล้วก็ที่เขาทำเอาไว้ให้อะครับมันจะมีมุ้งลวดนะครับมีเหล็กดัดเอาไว้ให้แล้วเพราะฉะนั้นในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยผมมองว่าบ้านหลังเนี่ยโอเคเลยใช้ได้เลยถ้าเกิดว่าใครอยากจะซื้อแล้วทำเป็นบ้านพักตากอากาศนะครับสามารถมองมุมด้านหลังบ้านนี่คือมุมด้านหลังบ้านโดยที่เรายังไม่ต้องเดินออกไปด้านหลังบ้านนะครับก็จะเห็นแบบนี้อ่า โหเนี่ยคือนั่งทำงานมุมเนี่ยเราจะเห็นบรรยากาศนะครับ <laughs> แบบนี้เลยมีต้นไม้เล็กๆนะครับแล้วก็มองเห็นโอ่งแถวบ้านเขาไม่เรียกว่าโอ่งพูดผิดเขาเรียกว่าตุ่มแล้วเพราะว่ามันใหญ่กว่าโอ่งนะครับเหมือนบ้านสมัยก่อนโบราณของผมเป็นแบบนี้เลยนะครับผมอ่ะห้องเนี่ยใครอยากจะปรับเป็นห้องพระก็ได้นะครับเงียบสงบดีเป็นห้องนอนโต๊ะทำงานอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับผมเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันนะครับ นี่ เดินออกมาตรงส่วนกลางเหมือนเดิมครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปหาจุดพักผ่อนจุดอื่นของในบ้านหลังนี้กันนะครับก็จะเป็นห้องนอนห้องที่สองครับห้องนอนห้องที่สองครับจะอยู่ทางด้านหน้าบ้านโซนหน้าบ้านนะครับแต่อยู่ทางปีกขวามือนะครับห้องนี้นะครับก็เป็น สองหน้าต่างอีกเช่นกันนะครับอ๋ออันนี้พี่เขาไม่ได้เปิดไฟไว้ผมขอเปิดไฟหน่อยดีกว่าอ่ะรีวิวแบบนี้ โอเค พวกเตียงอะไรเงี้ยเขาให้ได้นะแต่ถ้าใครถือเนี่ยจะไม่เอาก็เดี๋ยวเขายินดี คนกลับได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าคุณเอาไว้เนี่ยก็ ประหยัดเงินนะครับผมของในบ้านเนี่ยพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเฟอร์นิเจอร์เนี่ยพี่เขาให้ได้นะเขาไม่ได้ห่วงเลยนะครับก็ให้พร้อมกับแบบลูกค้าสามารถหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะครับห้องนี้ใหญ่พอควรเลยนะครับก็โอ้กี่เมตรเนี่ยน่าจะประมาณสักสี่ สี่ สี่คูณสี่ก็สิบหกตารางเมตรเนาะประมาณนั้นอือฮึถือว่าเป็นห้องใหญ่อยู่นะเท่ากับห้อง master นะครับ เนี่ยครับมุมต่างๆของบ้านหลังนี้นะครับมาดูในห้องน้ำห้องใหญ่เนี่ยมันจะมีห้องน้ำอยู่ในตัวด้วยนะครับ ปึ๊บเข้ามานี่ ห้องน้ำโซน แห้งนะครับผมโซนแห้งแล้วก็ตรงด้านเนี่ยก็จะมีที่เก็บ ของเล็กๆน้อยๆเปิดตรงไหน อุ้ยหน้าแตกอ่ะเขาเปิดยังไงอ่ะ วิ เราเปิดไม่ออกขออนุญาตอ๋อเปิดออกแล้ว วิ ขอโทษนะครับพี่แนทไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างในนี้ แต่ <laughs> ไม่มีอะไรเป็นความลับครับอ่ามันก็จะเป็นตู้ลักษณะประมาณนี้นะครับมีฝักบัวให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนี่คือโซน เอ่อ แห้งนะครับอ๋อต้องบอกว่าโซนเปียกลืมไปเพราะว่าอาบน้ำตรงด้านนี้เพียงแต่ว่าเขาแยกกันระหว่างตรงส่วนอาบน้ำกับส่วนที่เข้าทำธุระส่วนตัวนะครับเราก็จะมีตัว เอ่อ กำแพงปูนกั้นมาอย่างนี้นะครับผม ห้องน้ำให้มาใหญ่พอควรเลยนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับพื้นที่ห้องน้ำเนี่ยก็น่าจะอยู่ราวประมาณสักสี่ตารางเมตรเห็นจะได้นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันนอกจากในห้องนอน พร้อมกับมีห้องน้ำในตัวอันนี้นะครับ ในส่วนถัดมานะครับตรงโถงกลางเนี่ยจะเป็น center นะครับที่จะนำไปสู่จุดต่างๆในตัวบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำส่วนรวมห้องซักล้างหรือว่าห้องครัวต่างๆก็ตามแต่นะครับประตูเนี่ยมันก็จะมีดีไซน์แบบโค้งๆเป็นลูกเล่นนิดนึงนะครับทำให้ดูแบบว่าไม่แข็งจนเกินไปตรงส่วนเนี่ยเราอาจจะมองว่าเฮ้ยไม่มีประตูแล้วเรื่องกลิ่นอะไรเนี่ยมันจะไม่เข้าตัวบ้านหรอนะครับอยากจะบอกว่าพี่เขามีตัวนี้ครับ อ่าเขาใช้แบบเรียบง่ายครับเป็นมูลี่แบบนี้ครับก็ปิดมาปึ๊บ อันเนี้ยก็สามารถที่จะกันกลิ่นได้แล้วนะครับผมอ่าใครอยากจะทำครัวไทยหนักๆนะครับหรือว่าตำปูปลาร้าอะไรเงี้ยจัดไปได้เลยนะครับกลิ่นหอมเย้ายวนนะครับอยู่ในครัวนี้ นี่เลย โอ้ครัวดูดีนะดูเคาน์เตอร์ซิงค์สิครับใหญ่มากเป็นรูปทรงของตัว L นะครับแล้วก็มีหน้าต่างที่ระบายลมครับและแน่นอนครับเราจะได้เห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นมุ้งลวดเหล็กดัดนะครับแล้วก็หน้าต่างเนี่ยเป็นกระจกบานสไลด์นะครับก็เกิดความโปร่งนะครับแล้วก็ระบายกลิ่นได้นะครับแล้วก็เนี่ยครับจะมีปล่องดูดควันที่เขาให้มาพร้อมเสร็จสรรพเรียบร้อยผนังเนี่ยคือต้องบอกว่าจัดเต็มนะพี่เขาจัดเต็มมากๆเลยผนังครัว เนี่ยคือคุณทำความสะอาดผนังได้ง่ายมากนะครับอันเนี้ยผมว่าแม่บ้านน่าจะชอบนะเพราะว่าพอถึงเรามันก็ทำความสะอาดง่ายครับพวกเชลฟ์ต่างๆเนี่ยครับก็จะมีซุกซ่อนเอาไว้นะครับก็คือเหมือนกับว่าเราซื้อของเนี่ยเราก็มาจัดตามเชลฟ์ได้เลยได้อย่างเงี้ยครับผมเคาน์เตอร์ข้างล่างนี้ก็มีนะครับอันเนี้ยเห็นเตาไหมครับเตาคู่ด้วยอันนี้ให้ลูกค้าเลยนะครับแล้วก็ปล่องดูดควันอันนี้ก็ให้เลยนะครับแล้วนะครับยังมี ตู้เย็นนะครับอันนี้ให้แต่อยากจะบอกว่าตู้เย็นอันเนี้ยมันขนาด ยี่สิบเอ็ดจุดสอง คิวบิกฟุตนะครับผมเพราะฉะนั้นครับตู้เย็นสองประตูเนี่ยให้ลูกค้าไปด้วยอ่าแล้วก็มุมเนี่ยครับจะเป็นมุมซักล้างด้วยนะครับเครื่องซักผ้าก็อยู่ตรงนี้นะครับมีตัวทิ้งน้ำให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับเคาน์เตอร์ตรงเนี้ยคุณก็สามารถที่จะวางของที่ใช้เกี่ยวกับเรื่องของซักผ้าได้นะครับแล้วก็อันนี้ shelf ที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับเป็นตู้แขวนนะครับผมแล้วก็ตรงด้านส่วนเนี้ยก็จะมีห้องน้ำนะครับอยู่อันนี้เป็นห้องน้ำส่วนรวมกับคนในบ้านนะครับเปิดเข้าไปแอด จ้าเอ๋ไม่มีใครอยู่เนาะโอเคมาตรงด้านนี้ครับเขาก็อ่างล้างหน้านะครับฝักบัวให้นะครับแบบเรียบง่ายเลยตรงนี้เป็นส่วนอาบน้ำนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของการทำธุระส่วนตัว ปุ๊บอ่า สุขภัณฑ์มีให้ครบเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีตรงส่วนที่เป็น กำแพงกั้นมานะครับผมตรงด้านนี้เลย แล้วก็ ด้านหลังเราจะออกไปดูกันเห็นไหมครับว่าในแต่ละส่วนแต่ละส่วนเขาก็จะมีพวกประตูเหล็กดัดเงี้ยมีมุ้งลวด คือ ดีพี่เขาทำเอาไว้ดีนะครับเขาตั้งใจกะจะอยู่แหละไม่ได้กะขายหรอกครับแต่ว่าตอนเนี้ยพี่เขาสูงอายุเยอะ สูงอายุอายุเยอะแล้วนะครับผมก็เลยเหมือนแบบประมาณว่าตอนนี้คิดถึงบ้านอยากกลับบ้านแล้วนะครับผมเพราะว่ามาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ช่วงโควิดครับแล้วก็มาปลูกสร้างบ้านนะครับแต่ตอนนี้มีโอกาสได้กลับบ้านได้เดินทางแล้วก็เดี๋ยวจะกลับอันนี้คือบริเวณด้านหลังบ้านนะครับด้านหลังบ้านเนี่ยคิดถึงอารมณ์บ้านสมัยก่อนของผมเลยมีตุ่มนะครับแล้วก็มีรางน้ำฝน หยดลงมาปื๊ด ลงนี้เลยนะครับแล้วดูตัวบ้านเลยครับกว้างไปยันนู้นเลยนะครับผมแล้วตรงนั้นก็จะมีแนวรั้วลวดหนามด้านล่างก็จะขึงตะข่ายเอาไว้แบบนี้ครับสังเกตจากทางด้านขวามือที่ผมบอกว่าขึงตะข่ายครับก็คือกันหมาข้างนอกเข้ามานะครับประมาณนี้ด้านหลังด้านหลังเนี่ยจะเป็นแปลงของชาวบ้านที่เขาเอ่อเป็นสวนป่าอยู่นะครับผม แล้วเนี่ยครับด้านหลังเราก็ปลูกต้นไม้หลากหลายชนิดต้นชงโคก็มีด้วยนะครับผม แล้วก็เนี่ยครับหลังบ้านเนี่ย ระยะห่างจากตรงด้านนี้นะครับผมมาถึงตรงเนี่ยน่าจะไม่น้อยกว่าหกเมตรนะครับเพราะฉะนั้นตรงด้านเนี่ยนอกจากปลูกต้นไม้แล้วครับคุณยังสามารถที่จะทำแปลงผักได้ด้วยเพราะว่าทางด้านเนี่ยมันคือทางด้านฝั่งทิศตะวันออกใช่ไหมครับทางด้านฝั่งทิศตะวันตกเนี่ยก็จะอยู่ด้านหลังคุณเพราะฉะนั้นเวลาที่ปลูกผักเนี่ยมันก็จะได้แดดร้อยเลยนะครับผม นี่อ่าบ้านหลังใหญ่ๆโตๆแบบนี้ครับ เขาเรียกว่าเขียวอะไรนะเนี่ยเขียวขี้กาหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะครับเป็นเขียวแบบตุ่นๆแต่บอกเขียววินเทจพาสเทลอะไรอย่างเงี้ยครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นส่วนด้านหลังด้านหลังตรงประตูที่ออกมาเนี่ยเขาก็จะมีหลังคานะครับที่เสริมขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับผมหลังคาบ้านหลังเนี่ยจะเป็นหลังคาเมทัลชีตนะครับแต่ว่าเขา ปูแผ่นกันความร้อนสเตย์คูลเอาไว้ด้วยนะครับเป็นแผ่นที่หนาประมาณหกนิ้วครับเพราะฉะนั้นบ้านหลังเนี้ยเวลาที่เข้ามาเนี่ยมันก็จะช่วยลดความร้อนได้ในระดับหนึ่งแล้วก็ช่วยเก็บความเย็นภายในบ้านด้วยนะครับเพราะว่าภายในบ้านเนี่ยก็จะมีลมไหลโฟนะครับสังเกตอย่างเนี้ยเวลามันเข้าไปเนี่ยมันไม่ออกหน้าบ้านโดยตรงนะมันจะค่อยๆผ่านตามห้องรับแขกผ่านห้องครัวไปแล้วก็ไปออกหน้าบ้านก็จะทำให้แบบมีอากาศถ่ายเทแม้กระทั่งหน้าต่างครับที่อยู่รอบๆนะครับแล้วก็ระแนงตรงด้านนั้นทำให้บ้านหลังเนี้ยคือมีลมไหลโฟตลอดอย่างที่บอกเลยว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเขายึดในเรื่องของฮวงจุ้ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ส่วนนี้ครับก็จะเป็นเครื่องกรองน้ำนะครับแท้งสำรองน้ำเพราะว่าเวลาที่เราอยู่ในบ้านคนอย่างเงี้ยครับเราควรจะต้องมีแท้งสำรองน้ำเอาไว้เผื่อเวลาที่น้ำมีปัญหาบางช่วงหรือว่ามีการซ่อมท่ออะไรเงี้ยครับผมอันนี้เขาก็มีให้ด้วยแล้วก็เครื่องกรองแบบนี้เลยตรงส่วนเนี้ยสามารถเป็นโซนแบบเอาผ้ามาตากได้ด้วยนะครับจะตากกลางแจ้งนอกชายคาหรือว่าจะตากในร่มมีชายคาก็ได้แล้วส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนต้นไม้นะครับที่อยู่ด้านหลังบ้านออกมานะครับ ชงโคเยอะนะเนี่ยบ้านเนี่ยแล้วก็มีต้นปีบด้วยอ่ะประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราลองไปดูส่วนอื่นพร้อมๆกันต่อนะครับขออนุญาตเดินบริเวณรอบๆบ้านเลยแล้วกันนะครับอันนี้ผมถอยหลังมาให้กับลูกค้านะครับ ได้เห็นได้เห็นนะครับ แนวรั้ว ตรงด้านนี้ โอเคเนี่ยครับแนวรั้ว นะครับ บ้านข้างๆนะครับมีเพื่อนบ้านด้วย นี่เลย อุ้ยเตานอกเพิ่งเห็นเตานอกหรือเปล่าหรือว่าที่อะไรสักอย่างหนึ่งบาร์บีคิวเหรอ เนี่ยครับกลับมาจุดเดิมไปเดินวนรอบบ้านกัน นะครับเนี่ยพี่เขาสำรองน้ำมาไว้ก็จะไประบบในบ้านระบบรดน้ำต้นไม้ต่างๆนะครับเตานอกจริงๆด้วยนะครับผมนอกบ้านนะครับไม่ใช่เมืองนอกเนี่ยครับอยากจะทำบาร์บีคิวอะไรเงี้ยปิ้งย่างมีเพื่อนมาเที่ยวครับสามารถใช้ลานกิจกรรมได้เลยนะครับผม ว้าวนี่ไม้ด่างก็มีนะครับพี่เขาชอบจริงๆคือดูจากลักษณะของการลงต้นไม้แล้วเนี่ยต้องเป็นคนที่แบบตั้งใจปลูกนะครับไม่มีปลูกละเกะละกะเลยนะครับแล้วก็วางออกผังมาเป็นอย่างดีนะครับตรงนั้นเนี่ยคือส่วนของหน้าบ้านบ้านหลังนี้ทางด้านทางด้านฝั่งทิศเหนือก็จะมีเป็นไม้พุ่มขนาดกลางนะครับบางแนวสายตาของหน้าต่างนะครับก็เวลามองออกมาจากตัวบ้านเนี่ยก็จะดูสดชื่นนะครับตรงนั้นเนี่ยก็จะเดินรอบบ้านไปนะครับจะเป็นพื้นคอนกรีตนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วพี่เขาปู หินคลุกนะครับเอาไว้เราสามารถเดินเข้าไปในสวนตรงด้านฝั่งนี้ได้ผมจะลองเดินนะ ปึ๊บอ่าแบบนี้เลยหู เป็นมุมที่แบบว่าถ่าย ลงสื่ออวดได้เลย <laughs> เพราะบ้านฉันมีสวนมีสวนอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยครับเนี่ยครับมุมหน้าบ้านเป็นมุมโปรดนะครับจากในห้องนอนด้วยจากห้องรับแขกด้วยนะครับผม นี่เลยอ่าโอเค แล้วก็จากมุมเนี่ยเรามองไปตรงนี้ก็เป็นสนามหญ้าหน้าบ้านอย่างที่บอกเลยว่าคือมันมันมันร่มรื่นจริงๆถ้าเกิดเราผ่านจุดด้านนี้ไปนะครับเนี่ยกลับมาตรงส่วนนี้แล้วใช่ไหมครับผมอ่าเดี๋ยวเราให้เห็นทางที่ผมเดินมาจะเป็นลักษณะประมาณนี้ เนี่ยครับ อ่าเขาจะมีแบบต้นไม้เป็นเกาะตรงด้านนี้แล้วก็เดินมาปื๊ดอ่าพอขึ้นมาปุ๊บอ่าก็เห็นแล้วว่าที่ผมเดินมาคือมันร่มรื่นจริงๆนะครับ มาเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะครับสำหรับบ้านหลังนี้ครับบ้านหลังเนี้ยครับเอาเข้าจริงแล้วนะครับผมก็พี่เขา คือไม่ได้สร้างมาเพื่อขายแล้วเนาะแต่ว่าเขาสร้างตอนช่วงโควิดเราก็มาอยู่อาศัยแล้วตอนนี้คือเขาก็ คิดถึงบ้านนะครับผมแล้วก็อยากจะกลับที่บ้านเกิดแล้วนะครับก็เลยจะขายบ้านหลังนี้นะครับพื้นที่ใช้สายใช้สอยทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบตารางเมตรโดยประมาณนะครับแล้วก็ ที่ดินแปลงนี้หนึ่งไร่พร้อมบ้านเทศบาลจอมพลตำบลจอมบึงอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับเข้ามาจากเส้นถนนทางหลวงชนบทนะครับ สี่ร้อยเมตรนะครับซึ่งด้านหน้าตอนนี้ปัจจุบันเป็นถนนหินคลุกแล้วก็มีเข้าแผนงบประมาณทำถนนคอนกรีตเอาไว้แล้วนะครับผมปีหน้าน่าจะเข้าแน่นะครับผมแล้วก็ห่างจากเซเว่นอีเลฟเว่นห่างจาก ปตท เค เอฟ ซี นะครับกาแฟอเมซอนนะครับก็จะอยู่ราวประมาณสัก สามถึงสี่ กิโลโดยประมาณห่างจากตลาดจอมบึงนะครับประมาณแปดกิโลครับผมโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชโรงพยาบาลรัฐของจอมบึงนะครับก็ประมาณแปดกิโลได้นะครับไม่ถึงสิต้องบอกว่าอาจจะหกกิโลห้ากิโลซะด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมาจากกรุงเทพเนี่ยประมาณคร่าวๆนะครับหนึ่งร้ ร้อยสิบห้า กิโลเมตรจากขนส่งสายใต้ใหม่นะครับผมทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดฟรีโอนนะครับสิ่งปลูกสร้างนะครับมีก็ทั้งบ้านทั้งโรงจอดรถมีพื้นที่สวน มาในราคา สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวพวกเนี้ยราคาเนี่ยมาคุยมาต่อรองกันได้หน้างานอยากให้ลูกค้าเนี่ยมาดูและชอบก่อนนะครับผมในเรื่องของเพื่อนบ้านต่างๆเนี่ยหายห่วงได้นะครับผมมีเพื่อนบ้านอยู่เป็นชุมชนไม่เปลี่ยวอย่างแน่นอนและบ้านแต่ละหลังเนี่ยเขาก็พัฒนาเป็นลักษณะสไตล์บ้านสวนอันนี้เห็นไหมครับ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าทีมงานบินโดรนเนี่ยในโดรนน่าจะมีให้เห็นเพิ่มอีกนะครับเยอะแยะเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครสนใจบ้านหลังนี้นะครับก็ติดต่อมาที่เบอร์ใต้ล่างนี้นะครับหรือว่าเบอร์ทีมงานไม่ว่าจะเป็นคุณขวัญหรือว่าคุณเจนะครับได้เลยนะครับผมส่วนวันนี้ผมณัฐชนนท์ทำเลดีจากลาแล้วครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย